เท่กว่าเท่กว่า
เอ้ย
เอ้
เรามันอวยกันเองแล้วอ่ะ
ย
<laughs>
ขาดเลยอะเราขาดเลย
เดี๋ยวผม
อ่ะอ่ะ
เริ่มเลยค่ะ
วันนี้ผมมีแบบเครื่องประดับฮอนาลีไง
เออ
ปล่อยพลังขึ้นเต่า
อ่า
เฮ้ย
เฮ้ย
ฮะ
เอ้ย
อะไรนะไหนอีก
คืออะไรอ่ะ
ไหนไหน
เออมัน่เสริมอะไรเนี่ยมันเสริมอะไรลูก
อา อ้าวเสริมดวงชะตาครับ เออเอาจริงๆเอาจริงๆเคย
อ๋อ
ยาวยาว
อันนี้ที่แบบว่าเวลาจะฟิวชั่นนี่แบบโยนต่างหูไง
อ่า
ดราก้อนบอลแซน อ๋อโอเคมาเข้าเรื่องเลยก่อนครับ
โดยปกติสี่คนเป็นคนเชื่อเรื่องอะไรเรื่องดวงอะไรแบบนี้ไหม
เอาจริง
โห
เชื่อเชื่อ
ก็เชื่อนะเชื่อ
โอ้เชื่อมาก
เชื่อเชื่ออยู่
นะ
เชื่อ
พี่อู๋เชื่อแบบประเภทแบบไหน
อะไรนะ
เชื่อเชื่อแบบไหนที่บอกว่าเชื่อ
โอ้ เชื่อเชื่อแบบเชื่อใจเลย
อันนี้ผมขอพูดเลย
อ่า
เชื่อเชื่อแบบเชื่อมั่นเลยคือคือแบบว่า
นี่
คือผมรู้สึกว่าบางทีที่ผมแบบว่า ไม่มีที่ยึดเหนี่ยวจิตใจอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อ่า
ผมก็จะแบบค่อนข้างให้แบบเฮ้ยทำไมวันนี้รู้สึกไม่ดีเลยทำไมวันนี้รู้สึกว่าเราทำอะไรแล้วมัน ไม่คล่องเลยอะไรเงี้ย
อ่า
อ่า
ใช่แต่ว่าพอเราแบบว่าเฮ้ยมีที่ยึดเหนี่ยวเรารู้สึกว่ามีอะไรที่อยู่กับตัวเราอะไรเงี้ย
อ่า
มันทำให้เรา มีความเชื่อมั่น
อ่า
แล้วระหว่าง
เออ
ระหว่างดวงกับเซฟเชื่อไหนมากกว่ากันอุ้ย
โอ้ตายแล้ว
โอ้ย
คำถามคิงมูเลยนะ
ตอบช้าเลยนะเนี่ย
เฮ้ยคิดนานนะ
คิดนานเกินไปหรือเปล่า
เออ
ฟังก่อนครับฟังก่อน เรื่องดวงกับเรื่องเซฟเนี่ย
อืม
อ่า
ผมต้องบอกว่า เรื่องดวงเนี่ยเป็นเรื่องที่เราไม่สามารถลบหลู่ได้
อ่า
เออ
อ่า
แล้วเรื่องเฟรม
แล้วเรื่องเซฟล่ะ
อ้าวแปลว่าลบหลู่ได้เหรอ
ลบหลู่ได้เหรอ
ไม่อันนี้คือ ได้บ้างไม่ได้บ้าง
อ่า
อ๋อ
อ่า
ยังไง
ปากสั่นเลย
เพราะถ้าเราไม่ลบหลู่มันก็จะไม่มีอะไรให้ทำเลย
อ๋อ
เออ
เฮ้ย
แล้วแล้วแล้วตีล่ะคะ
ครับ
เรื่องดวงกับพี่ป๋อ
อ้าวนี่ไม่เคยเชื่อเรื่องดวงอยู่แล้ว
เออเชื่อใครคะ
เชื่อพี่ป๋อ
เอ้
เฮ้ย
ย
จริงเหรอพี่หมอเชื่อเลยเหรอเขาเป็นคนเชื่อเวลาพี่หมอพูดนี่เชื่อตลอดเลยเหรอ
เอ้ย
จริง
ใช่หรือเปล่า
ใช่นะ
เฮ้ย
ไม่แต่
แน่ใจ
<laughs> แน่ใจแน่ใจอ่ะ
เอ้ยแต่แต่ว่าตีตีตีเชื่อฟังผมอยู่
อ่
เออ
ใช่แต่ว่า
อะไร
า
แต่วันนี้เราต้องเชื่อเรื่องดวงด้วย
อ๋อใช่วันนี้ต้องเชื่อเรื่องดวงด้วยเพราะว่า
ใช่
เออ
เฮ้ยไม่แต่ว่าคือถ้าเรายังไม่เชื่อเรื่องดวงเนี่ยเราใส่เครื่องประดับของฮานาลีเนี่ยมันก็จะเพิ่มดวงไง
อ๋อ
อ่าใช
อ่า
ใส่แล้วมันอะไรมันดูมีสง่าราศีมันวิ่งวับวิ่งวับเงี้ย
่
เออ
นี่มีสร้อยคอด้วยนะฮะ
อ๋อ
อ่า
อ่าฮะ
เออ
ไม่แต่ว่าขอเรื่องพูดเรื่องดวงอะไรนิดนึงคือพี่อู๋เนี่ยเขามีที่ยึดเหนี่ยวจิตใจจริงๆนะคือแบบมันจะมี
อ่า
อ่า
ช่วงหนึ่งที่พี่อู๋อะทำบุญลงศพแบบเกือบทุกวันอะ
จริงเหรอ
จริงแบบโอนแบบวันละร้อยสองร้อยอย่างเงี้ย
อ่า
ใช่เพราะว่า
เออ
ใช่ใช่ใช่
เออ
มาม้าแบบว่าเออถ้าแบบว่า เราอยากจะแบบว่าเออทำให้แบบสุขภาพจิตเรามันดีขึ้นทำอะไรก็แบบให้มันขึ้นอะไรเงี้ย
จริงอันนี้เรื่องจริง
อ่า
ได้
เออแบบว่าเรื่องงงเรื่องงานอะไรเงี้ยครับเราก็สามารถที่
เรื่องจริง
เออ
จะทำแบบ
ใช
เรื่อง
ให้แบบ
่
งงเรื่องงง
เฮ้ย ทำบุญนะทำบุญอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
ใช่
มันทำให้คือ คือผมจะบอกว่ามันไม่รู้ว่ามันจะให้เรามาหรือเปล่ากับสิ่งที่เราทำแต่ผม
ใช่
อืม
ว่า มันทำให้เราแบบเฮ้ย
สบายใจ
สบายใจ
สบายใจได้ความสบายใจ
สบายใจ พอเราทำอะไรเราก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยมันโล่งใจเนาะ
อ่า
ใช
อ่
อะไรอย่างเงี้ย
่
า
ทุกอย่างมันจะออกมาได้ดี
อืม
ใช่แต่คือต่อไปเนี้ยพวกเราทั้งสี่คนคือไม่ต้อง
อ่า
โอนไปทำบุญลงศพแล้วเพราะเรามีเครื่องประดับคอนาลีไงเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจถูกไหม
อ่า เออ
อ่า
เออ
คือที่จริงเราก็ทำควบคู่ไปกันด้วยกันได้
ใช่
การทำบุญ
อ่าใช่ใช่ใช่
ใช่จะได้แบบยึด
ใช่
ถูกต้องครับใช่
เหนี่ยวหลายๆทางเลย
ใช่
อ่า
ใช่
ใช่ใช่
ใช่ใช่ลืมคิดไปนิดนึง
อ่า อืม
อ่ะ เจ๊เชื่อเรื่องโกเรื่องอะไรบ้าง
อ๋อเชื่อฮะผมผมเชื่อเพราะว่าเอาจริงๆแบบว่าก็ก็มีแบบมูอะไรอย่างเงี้ยฮะเพราะว่าเออเราแบบมีมูว่าเอ้ยขอให้แบบมีช่วงหนึ่งที่เราไปมูกี่หมื่นฟ้าจำได้ไหม
อ่า
อ่
เออ
อ่
า
ช่วง
า
โอ้ยครบรอบหนึ่งปีพอดีที่เราไปมูกัน
เฮ้ย
ก็แบบเอ้ยขอให้กี่หมื่นฟ้าเนี่ยปังๆตอนนั้นจำได้ไหม
อ่า
อื ม
คือตอนนั้นคือไปไปไปมูกันมาเหรอ
ใช่
ใช่
อ่าใช่ครับ
ใช่
ไม่แต่คือเอาจริงๆว่าคือพูดเรื่องงูอ่ะตอนนั้นอ่ะตีแบบคือในใจตีก็กลัวนะว่าแบบว่าเราไม่ได้ไปมูกับพี่ๆเขาอะไรเงี้ย
อืม
อ่าเออใช่
เออแต่ว่าแต่ว่าเราไปแบบว่าทำบุญที่หลังแทน
อ่า
อ่าใช่
แล้วคือตอนนั้นคือไปมูเขาแบบบอกบอกว่าอะไรอยากให้ซีรีส์ดังหรือว่ายังไง
ตอนนั้นคือเราขอพวกเราทุกคนดังเปี้ยงเปี้ยงเปี้ยงอะไรอย่างนี้เลยใช่
อ่า เออ
หนูทำอะไรคะ
อะไรอะไรทำอะไร
เปล่าเปล่า
หนูแก้เซลู
ไม่ผมก็ผมรู้สึกว่าเมื่อกี้น้องใส่เครื่องประดับพนาลีใช่ไหม
อืม
ผมรู้สึกถึงรังสีบางอย่างผมเลยแบบ
อ๋อคุณได้กลิ่น
ดม
เอ้ย
คุณได้กลิ่นความมงคลเหรอ
แป๊บนึงนะ
ขลังมาก
เครื่อง ประดับเขามีกลิ่นเหรอ
เออ
ฮะ
มีกลิ่นเหรอ
เครื่องประดับเขามีกลิ่นเหรอ
เออ
ผมว่าทุกอย่างเราสามารถจินตนาการได้สำคัญกว่าความรู้อยู่แล้วจำได้ไหม
คือจมูกเขาดีไงเขาเป็นคนจมูกดี
อ่า
อ่า
เฮ้ย เออก็จริง
ชมครับชม
เออ
ในใจ
อะไร คือหนูชมมันจมูกดี
เซฟมีแบบว่าแบบขอพรหรือแบบบอกดวงไหมว่าถ้าใส่สีนี้แล้วจะไม่โดนคนแกล้งอะไรมีไหม
โหจริงๆก็จริงๆก็ไม่มีแต่ว่าใส่สีไหนก็โดนแกล้งเหมือนเดิมอะฮะ
เอ
เออ
ใช
อ่
ดูแล้วอยู่ห่างๆไว้แล้วลูกจะได้ไม่โดนแกล้ง
แล้วผมว่าก็ก็ดีนะฮะ
อ่า
เฮ้ยแต่ผมว่าไม่ดีนะเราต้องอยู่ด้วยกันสิ
เออ อ่า
เอ อ
ทำไมอะทำไม
เขาเขาจะไม่ได้หมายถึงตีไง
ฮะ
หมายถึงเขาเนี่ย
อ๋อ
เออร้อนตัวไหมไม่ได้ว่าอะไรเลย
อ่ะแล้วพี่ป๋อว่าพี่ป๋อเชื่อไหมคะ
หุยเอาจริงผมก็เชื่อเหมือนกันครับคือผมอ่ะมีช่วงหนึ่ง นั่งเปิดดูว่าวันเนี้ยต้องใส่สีอะไร
เฮ้ย
คือราศีมงคลมาเลย แปะนะแปะรูปไว้ที่
อ๋อ
ที่ห้องนะ
ไม่ไม่ได้แปะครับแต่ว่าจะดูในเน็ตเอา ตื่นเช้ามาสมมติว่าเรามีงานวันนั้นอะไรเงี้ยแล้วก็จะดู มันมีวันหนึ่งที่อัดเพลง
อ่า
แล้ว สีมงคล วันนั้นเป็นสีส้ม
อ่า
ผมก็เลยใส่สีส้มไปอัดเพลง
สรุปแล้ว
วันไหนนะ
สรุปแล้วเออ ก็อัดเพลงไปได้ด้วยดีครับ
อ๋
อ่า
แล้วทำไมต้องหันไปมองหน้าอู
อ แล้วมองหน้าอยู่คืออะไรอ่ะ
มันผมใส่สีอะไรนะ ใส่
ไม่
ไม่แต่
อ่า
อ่
กระซิบตรงไม้นะ
แป๊บนึงวะ
า
<laughs>
พี่ป๋อเห็นไหมบ้าง
มาอยู่นี่เลยอ่ะเห็นไหม
โอ
อ่าครับแต่ว่า
้
คืออ่าวันนั้นผมใส่เสื้อสีส้มไป ส่งเสริมงานงาน
อ่า
อัดเพลงออกมาได้รับเรือนอยู่
อ่า
อ่าใช่
แต่ว่าเพื่อนในวงคือใส่สีกันหมดเลย
โอ้ยเฮ้ยอันอันนั้นอันนี้จำไม่ได้แล้วว่า แบบใครใส่สีอะไรบ้าง
มันผมน่าใส่สี
อ๋อแปลว่าเป็นเพลงใหม่ของวงนี้กันแหละ
เทา
อ๋อเออ เป็นนานแล้วครับนานแล้วใช่ครับ
อ่า อ่ะสี่ละเอ้ยสี่ละค่ะลูก
ครับเชื่อครับเชื่อดวง เชื่อดวงฮะ
จะไปบอกไหม
เชื่อเหมือนกัน คือเชื่อดวงชะตาด้วยเพราะว่าบางที เฮ้ยดวงชะตานี่คือสายมูใช่ไหม
อ่าใช่ใช่
คือ ตอนเด็กๆอะครับตอน จะสอบเข้ามหนึ่งเนี่ยเคยไป เคยไปบนไว้ บอกว่าถ้าสอบติดมหนึ่งที่โรงเรียนแห่งหนึ่งเนี่ยเราจะแบบ แก้บนโดยการ รำถวาย
เออแล้วลำวะ
แต่เราไม่ได้รำว่ามันมีการจ้างรำถวาย
เอา
อ้าว
เอาก็เขามีให้ไงครับก็เลยใช้
<laughs>
ใช่แต่แต่เชื่อแต่เชื่อแต่เชื่อเพราะว่า
จ้างลำจะลำ
ไอ้พวกดวงอะไรมันทำให้เราลัคกี้ได้ไง
อ่า
อืม
ใช่ครับ
แล้วตอนนี้มี
ใช่ครับไม่ได้รำเอง
รำให้รำให้ดูเลย
นี่ลำ
นี่ไงเรา
ไม่อีกแบบ อีกแบบ
อ่ะแล้วถ้าตอนนี้ให้ขออะไรได้สักอย่างจะขออะไร
ไหนไหนไหนยังไง
ถ้าขอพรอะไรได้สักอย่างตอนเนี้ย
โอ
อ๋อ้ อ่ะ ก็
อ่ะเริ่มจากพี่อยู่เมื่อกี้พี่อยู่กับติตี
ข้อข้อเดียวข้อเดียว
ข้อเดียว
ขอได้ข้อเดียว
ขอพรได้ข้อเดียวขออะไร
โอ้ my god
อ่ะ
เอ้ย
มันยากไปใช่ไหม
มันจริงๆมันอยากได้หลายข้ออะ
อ้าวอ้าว
ก็เลือกอย่าง
สองสองได้ไหม
แต่เขาให้มาข้อเดียวไง
ค่าอย่างเดียว
ขอให้ ขอให้ โอ้โหข้อเดียวเองเหรอ
ข้อเดียวข้อเดียว
อ่าตัดมาที่ตีก่อนก็ได้ค่ะ
โอเค
ให้อูก่อน
ไม่ได้ว่าไม่ได้ช่วยใช่ไหม
ขอให้
อ่า
อาจารย์หยุดตามไปเรียนที
โอเค
โอ้ย
เออโอเค
ที่ขอพรโอ้โห
พี่ป๋อ
พี่ขออะไรคะ
ด้วย
เออ
อ๋อได้
ด้วยเลยเหรอ
<laughs> ครับทุกวันนี้อาจารย์ก็ตามผมไปเรียนเหมือนกันครับใช่
อ๋อ
ก็
นี่ขอพรหรือขออาจารย์อ่ะ
เฮ้ยงั้นของั้นขอเปลี่ยนข้อดีกว่าเอาเป็น
เอ้า
ขอจบปีสี่นะฮะ
เออ
เออ
อันนี้ด้วยเหมือนกัน
เออ
อ่าแต่ว่าอ่ะครับ
เซฟ
ของเซฟเหรอเซฟ
น่าจะเหมือนกันหรือเปล่า
ไม่ของเซฟจะขอนี่เลยขอจำชื่อพี่ๆแฟนคลับให้ได้ครบทุกคน
ไม่
เอ
อ่า
้
เพราะว่าเอาจริงเป็นสิ่งหนึ่งที่เซฟแบบ
ย
เดินพี่เขาเดินมาปุ๊บ
อืม
ฉันชื่ออะไร
อ่
อืม
เออปุ๊บ
า
เออจำไม่ได้
อ่
อ่
แล้วก็
า
า
โอ้ก็เลยรู้สึกว่า
มันก็จะตึกนิดนึง
ถ้า มีพรข้อนี้ช่วยเซฟเซฟว่าเซฟก็จะแบบว่าจำทุกคนได้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์
เออ
ใช่
อ่ะ
ครับอ่ะโอ้ขอให้ ครอบครัวโอแล้วก็คนใกล้ตัวโอไม่เจ็บไม่ป่วย
อ่า
อ่า คนดี
อยู่อยู่กับหมูนานๆ
เออ
ป๊าป๊ามาม้า
เอ
อ่า
อ โอเคค่ะ ขอบคุณนะคะสี่คนขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะ
อ๋อขอบคุณ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณ
ตรงกลางเหรอ
ครับ
มองตรงกลาง
ตรงกลางไหนฮะ
โอ้โหโพสท่าแบบฝรั่งเศส
เออ
เดี๋ยวให้พบท่าไปจบ
เออ โอ้โห